สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีวันนี้เล่น ซิลวานนาครับ ซิลวานนา main ตัวหลักของผมเอง วันนี้เรา มีจอห์นสันด้วยนะ พันกว่าแมตช์น่าจะโหด เราจะเล่น 131 ครับ เราจะให้อัลดัตเป็นตัว jungle ตัวฟาร์มป่า <laughs> แล้วก็ผมอยากเป็น support นะครับ มาทิดาเขาไม่อยากมาเลนกลางไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวจะออกรองเท้าป้องกันเวทก่อนครับ อุ้ย โอ้โห มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมจะออกของรองเท้าป้องกันเวทก่อนนะครับ เวลไอ้พวก mage อุ้ย จะตายจะตาย มาดิมึงมาดิ อุ้ย จะตาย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  ไอ้พวกนักเวทมันโหดมากเลยต้นเกมเนี่ย เราต้องใช้รองเท้าป้องกันเวทก่อน หายามันต้องมีของเว้ยมันถึงจะ โหดฉะนั้นเราเอา รองเท้าป้องกันเวทก่อน ขอบคุณอะไรวะ มาทิดาเขาจะไปเลนบนเขาไม่อยาก support ไม่รู้เป็นไร ทำให้ผมต้องมาเลนกลางเนี่ย
Doomed to perish.
โอเคครับเลนล่างเวลไปเลนล่างนะเมื่อกี้พยายามดูแผนที่เล็กตลอดเวลาเล่น
For the people,
เคลียร์เลนดีกว่า
never back down.
รอเวล4ครับ เวล4เมื่อไหร่เจอกันแน่ ใครก็ได้ <laughs> เวลมาเอาชาติล้างมานะเว้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับ
My faith is rock solid.
ตัน ถอย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยเจ็บที่หมาย ต้องสั่งเวล2เอง
You are doomed to perish.
ใจเย็นครับเวลอยู่ตรงนี้ครับใจเย็น
Turtle resurrecting soon.
ชาล้างเลยเหรอ อะไรชาล้างไวเกินไปแล้วเวล สวยครับเวล4แล้วโดดได้นะ
Never back down.
เฮ้ยโอ้โหต้องทันลืมดูอ้าว หายาฆ่าได้วะ ไปเลนบนดีกว่า
Peace. Prepare for war. An enemy has been slain. Ally has been double kill.
อ้าวโอเค double kill ไม่เป็นไรครับ แต่ตัวฟาร์มป่าอัลดัก
Will defend the Moniyan Empire
ของเราตายว่ะ ตายบ่อยไม่ได้ครับเราเป็น carry เนี่ยตายบ่อยไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่เกิดนะ ยิ่งเล่น 131 เนี่ยโอ้โหเกิดยากแน่นอน ไม่ใช่สิไม่ใช่ ยิ่งเล่น 131 เนี่ยต้องพยายาม save ตัวเองให้ดีนะเพราะว่าฝั่งเราไม่มี MM ไงไม่มีนักยิง ฝั่งเราไม่มีนักยิงนี่คือ late game เนี่ยไม่ไหวแน่นอนครับแต่ว่าไม่เป็นไรฝั่งเรามีอัลดัตเอาไว้ late game อยู่แล้วครับ
Initiate retreat.
ใจเย็นบังใจเย็น จองสันครับ 1,000 เมตร เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ 1,000 เมตรคลาสสิกหรือว่าแรงก็ไม่รู้โอเคครับไปแล้วครับ
Initiate retreat.
โอ้ยโคตรแรง ชนไข่ ไม่เป็นไร โอเคครับ
If you want peace,
เปิดเตาแล้วมีประเด็น
prepare for war.
เปิดเตาแล้ว โอเคเปิดเตาก็ได้ ใจเย็นครับ โอเคครับเอาอยู่ในป่าสิ
The light shall be my sword.
หายาครับ นี่ต่อจากการตัวนี้ ตัวอื่นไม่ต้อง สวยครับรวมแบบนี้อะไรของชอบดูเลือดลด เรียบร้อย
You have slain an enemy.
สตันไว้ดิสตันครับ ปล่อยให้อัลดัตค่ะ
Slain.
ลาดไม่ได้นะไม่เชี่ย เกือบตายครับตายกวีเนี่ยเกือบตาย ถอยถอยถอย
Show your teeth.
มันฆ่าได้ว่ะ สุดยอดอัลดัต กลับบ้านครับจอห์นสันน่าจะเล่นได้อยู่ เลดลี่เลดลี่
Lord of Light.
นี่เลดลี่ สุดยอดว่ะ อุ้ยสองตัว
You have slain an enemy.
เรียบร้อยครับ ปาแซะมึง เมื่อกี้เห็นเลสลี่ตัวเดียวนะ ปรากฏว่ามันปาแซะอยู่ด้วย
You want peace? Prepare for war.
พยามาวะ ผมไม่ชอบเลยขึ้นรถบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันดันป้อมมา ผมอยากจะเคลียร์เลนมากกว่า โอ้ดูมันเรียกนะไง
Show your teeth.
ผมไม่ชอบขึ้นรถด้วยอยากเคลียร์เลน ถ้าขึ้นรถบ่อยๆเนี่ยมันไม่ดีนะไม่มีใครดันป้อมไง โจเฮดครับ ได้หรือเปล่า
A weak demon, you are doomed to perish.
ตายครับสตัน ปาแซะมึงมาอีกแล้ว มึงมาทำไมตายก็ต้องตายเรียบร้อย มึงมาทำไมปาแซะเนี่ย เฮ้ยมันเว้ยขึ้นรถมันดีเว้ย
Turret. Our turret has been destroyed.
ขายายแล้วตายสตันด้วยดิไอ้เหี้ย มาทางนี้ทำไมวะ เปิดอันติรอไม่ใช่เปิดอันติสกิล2สโลไปก่อนสวยครับ มาอีกแล้วจอน เวล เหี้ยปวนติรอเลยเวล เอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มยิง นี่เต่านี่เต่า sorry ครับ sorry
My dear brother.
เนี่ยเราลัดไม่ได้นะเสียดาย ulti อัลดัตเลยจริงๆถ้าผมมากับจอห์นสันผมฆ่าเวลได้นะ แต่ว่าอัลดัตเอ้ยมีปัญหา stun ดูดิ เมื่อกี้อัลดัตมัน ulti ด้วยทำให้เสียดาย ulti กลับอีกแล้ว มันเว้ยมันเว้ย ขึ้นรถมันเว้ย คอมโบมันเว้ย
Prepare for war.
พี่จอนไปพี่จอน บักจอนเรา ไม่มีใครว่ะรอก่อนดีกว่า รอให้มันโผล่ออกมา
My dear
รอก่อนโอเคเวล อุ้ยหลบได้ครับใครวะ ฮายา เรียบร้อยไม่มีใครหยุด ดีที่จัดการฮายา จะวิ่งทำไม ไปกระตุ้นทำไม เสียดายกระตุ้นเลย โอ้กวินก็ไม่น้อยหน้าเว้ย นี่ไง ไม่มีใครเดฟป้อม ดูดิเวลดันป้อมฟรีเลย ผมเกลียดมากเลยไม่ชอบอุ้ยอุ้ย สตันไว้ดิ ได้เจาะเกราะแล้วครับ ขึ้นรถจอห์นสันเนี่ย มัน
The light.
จะให้จะเอาอ่ะไม่จะเอา มาดิสตัน เรียบร้อยครับ
Your team destroyed a turret.
เอาหมดแล้ว บ่อเติมเลือด พอขึ้นรถจอห์นสันมันทำให้ไม่มีใครเดฟป้อม ไม่มีใครดูแลป้อม มันต้องขึ้น มันต้องมีคนดูแลป้อมสักคนหนึ่งไม่งั้นมันจะมีพวกมันพวกฝั่งตรงข้ามมันจะดันป้อมฟรีไง พยายามเอาไหมพยายามไหม ใจเย็นครับ ไปแล้วครับจอห์นสันไปไหนไม่รู้ ดันป้อมดีกว่าการชนะคือการดันป้อมเว้ย
Team destroyed a turret.
ให้เขาไป ผมจะดันป้อม มีโจเฮดมา เฮีย มันติหนี หนีได้หนีครับ ไม่ต้องไปบวกก็ได้ในป้อม จะบวกทำไมในป้อม อ้าวตาย
For the people, I shall never back
อ้าวตายสิ้นสุด จอห์นสัน ตายเรียบร้อยผมไม่ไปช่วยนะ อยากจะดันป้อมมากกว่า
A turret.
โจเฮดวิ่งมาเลย ผมจะออกแค่2ชิ้นเพราะว่าฝั่งเรามีเวท3ตัวแล้ว จอห์นสันเรียกเหรอ มีกวินแล้วนี่หว่าให้มันคอมโบกับกวินก็ได้ กวินกวินไปกวิน
Lord of Light stands with us.
ไปแล้วครับจอนได้สักตัวไหม
An enemy has been
เนี่ยจับปากแซะนี่แหละจะหนีไปไหนล่ะ
The light
เรียบร้อยได้หัวใจ
Our turret has been
ปาแซะกูโดนตลอดเลยว่าแซะพอ เฮียเลนของนั่นเนี่ยเห็นไหมเลสลี่ดันป้อมฟรีเลยไหม ผมไม่ชอบเลยขึ้นจอห์นสันเวลา ขึ้นจอห์นสันมันจะชอบรวมแบบนี้แหละรวม5ตัว มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันมีเวลาดันป้อมอ่ะดูดิเลสลี่ดันป้อมฟรีเลย
Turret is under attack.
มันต้องมีคนเดฟป้อมสักคนหนึ่ง ดันป้อมสักคนหนึ่ง
An enemy has been slain.
โอเคครับ
Our turret has been destroyed.
ใจเย็นครับใจเย็น ผมจะออกเกราะของมาตาเลย เพราะว่าจะออกแค่2ชิ้นเท่านั้น ขับรถมาตีป้อม
Defend the
เจ้าสันขับรถมาตีป้อมเอานะเอาไหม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 ได้นะ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
นี่หรอครับ ถ้ามีตัวมาได้จากการทันที
I will find you, my dear
โอเคครับ ขายยาเนี่ยแหละ สวยครับ จอเฮดจอเฮด สวยครับ ใครวะเวลอะ จอเฮดมันนันติจอห์นสัน ไหวครับจอห์น จีบ มึงพามาเคลียร์เลนเนี่ยนะ เลสลี่ครับตายนะเลสลี่ ตันแบบ เฮ้ยเฮ้ยกับตายกับตายไม่โดนว่ะเมื่อกี้ไม่โดนตันไม่โดน โอ้โหเรียบร้อยครับกวีน ยังโหดนะครับตัน พยายามหาไม่ได้อะ มาเลยมาเลย
For the people, I shall never back down.
มาเลย มาเลย ไปแล้วครับเคลียร์เลนก่อนเว้ย ทันเว้ยดิ โอ้เสียดายตีเลย เอาจอนตายเหรอ หลอดมาแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นสวยครับกวีน ไรหัวใจ อยากตีป้อมมากเลยให้ตีป้อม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 
Show your teeth.
สวย เฮ้ยมันเนี่ยโคตรมันไว้ขึ้นรถโคตรมัน น้องสันเล่นดีด้วย เอ้ยไม่ตายนี่หว่าเราไม่ตายเลยนี่หว่า นี่แหละครับกดโซโล่ เจอทีมดีก็ เราก็เล่นดีถ้าเจอทีมแย่ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามเลยแหละ ปาเซียเอ้ยปาเซีย